ดูดิ ไม่ได้อัด <laughs> พูดใหม่ <laughs> คือความฉลาดในความสัมพันธ์เนี่ย มันเกิดขึ้นได้นะคะ เกิดขึ้นได้ จากความลังเลนี่แหละ เกิดจากความไม่แน่ใจ เกิดจากความที่ว่าศึกษาดูใจกันได้สักพักหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเขาตัวเขาหรือว่าตัวเขายังไม่พร้อม เขาอาจจะไปทบทวนตัวเอง อาจจะไปค้นหาตัวเอง อาจจะไปใช้เวลาเพื่อตอบคำถามตัวเอง หรืออาจจะไปลองคบเปิดใจให้คนอื่นอะไรในแง่ร้ายนะ ในแง่ที่แย่ที่สุดก็คือดิวกับคุณอยู่ แล้วก็ไป ไปศึกษาดูใจคนอื่นไปด้วย แล้วก็ ไม่ให้ความยุติธรรมกับคุณ ก็คือเอาคนใหม่เข้ามาเปรียบเทียบกับคุณ คนใหม่ที่เขาคุยด้วย กับคุณซึ่งเป็นคนอาจจะเป็นคนคุยคนเก่านะคะ นี่คือความ ความสัมพันธ์สมัยนี้มันเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งถามว่า เขาผิดไหม มันก็ไม่ผิดถ้าคุณกับเขายังไม่ได้มีคอมมิตเมนต์กันนะคะ ยังไม่ได้มีอะไรที่ชัดเจน ยังไม่ได้ผูกมัด ยังไม่ได้มา มั่นหมายแต่งงาน หรือวางแผนจะแต่งงานอะไรเงี้ย เขาก็สามารถที่จะดิวหรือคุยกับใครก็ได้นะคะ แต่มันผิดตรงที่ว่าเขาคุยกับคุณอยู่ มันไม่ มันไม่แฟร์ตรงที่ว่าเขาไม่ได้บอกคุณ เขาไม่ได้บอกคุณว่าคุณผิดอะไร แล้วเขาก็ถอย นะ ถอยออกไปในความสัมพันธ์ เกิดจากความที่เขาอาจจะกลัวความสัมพันธ์ กลัวความเสี่ยงในความสัมพันธ์ ซึ่งมันเกิดจากความ ฉลาดในความสัมพันธ์ของเขาด้วยนะคะ เพราะวันนี้เราจะพูดถึงความฉลาดในความสัมพันธ์เนี่ย มันเป็นข้อเสียยังไง มันไม่สามารถทำให้คุณเปิดใจได้ง่าย มันก็พูดง่ายๆว่าคุณคุณจะเปิดใจกับความรักครั้งใหม่ได้ยากขึ้นนะคะ เพราะว่าคุณ รู้สึกไม่ปลอดภัย รู้สึก unsecure รู้สึก เขาเรียกอะไร ไม่แน่ใจ รู้สึกว่ากลัวนะคะ ยิ่งถ้าเกิดใครบางคนเนี่ย มีความสัมพันธ์ในอดีตที่มันแย่มาแล้วนะคะ เคยแบบว่า โอ้โห อกกัดหนอง พี่มองดังคลองแสนแสบอะไรพวกนี้ <laughs> เจ็บจำเหมือนน้ำยอกแปรบแปรบอะไรพวกนี้ สุดแสนจะทนอะไรพวกนี้นะคะ ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้แล้วอ่ะ คุณค่อนข้างที่จะ จะมองความสัมพันธ์แบบ แบบดีแบบสวยงามแบบ อะไรที่ ที่ที่มันในแง่บวกค่อนข้างยากนะคะ ค่อนข้างยาก นอกจาก นอกจากสักคุณจะเป็นคนที่เยียวยามันสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะคะ แล้ววันนี้คุณก็ได้เลิกที่จะ ก้าวสู่ ก้าวสู่ จุดใหม่ ของการไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในความรัก เออเหมือนคล้ายๆคนที่เขาพูดเหมือนเพลงอ่า อะไรนะ เพลงของพี่เบิร์ดก็ได้นะ ก็ลองสิจ้า <laughs> มันจะไปยากอะไรก็คงต้องลองสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันคือการเริ่มต้นนะคะ มันคือการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นมันแล้วแต่นะ แต่วันนี้เราจะพูดถึงข้อเสียนะ ข้อเสีย แล้วต่อไปความฉลาดมากไปเนี่ย เราจะไม่ยอมเสียใจ ความฉลาดทำให้เราไม่ยอมเสียใจ เราไม่ยอมเสียเวลา เพราะฉะนั้นการที่เราไม่สามารถรู้หรอกว่าคนที่เข้ามาใหม่ๆ จะทำให้คุณเสียใจไหม จะทำให้คุณเสียเวลาไหม เพราะคุณยังไม่ได้คบใช่ไหม แต่คุณบางคนเขาอาจจะมีมีตรรกะในการมองคุณในมองคนในมุมมองของเขาเองอะนะ ในในบรรทัดฐานของเขาเองอะว่าคนนี้น่าจะไม่ไม่โอเค คนนี้น่าจะคุยกันไม่รอด คนนี้น่าจะคนละเลเวลคุยกันไม่รู้เรื่องเหมือนเหมือนอะไรดี เปรียบเทียบอาชีพอะไรกับอาชีพอะไร อ่ะเหมือนแม่ค้ากับนักวิชาการ คือเลเวลในการคือไม่ได้ดูถูกอาชีพแม่ค้านะคะ ต้องบอกก่อนเดี๋ยวดราม่าอีก หมายถึงว่าแม่ค้าเนี่ยหมายถึงว่าอาจจะเป็นคนที่เขาจะฉลาดในในมุมของเขา ในการเล่นแร่แปรธาตุหมายถึงซื้อมาขายไปหรืออะไรเงี้ยเขาเขาจะเก่งในด้านการตลาดอ่ะพูดอย่างนี้แล้วกัน แต่คราวนี้นักวิชาการก็จะเป็นคนที่ทำงานแบบคล้ายๆรูทีน แล้วก็เป็นคนที่ใช้ความคิดใช้สมองนะคะ ใช้ logic นะคะ จะมาจะมามองตลาดขาดพัวพัวเหมือนคุณ หรือมองธุรกิจหรือมองอการค้าขายอะไรได้ออกได้ไวได้ get อะไรเหมือนคุณก็อาจจะไม่ใช่ แต่ถ้าเกิดคุณปรึกษาเขาทางด้านวิชาการเขาจะเก่ง เขาจะตอบคุณได้อะไรพวกเนี้ยนะคะเออแล้วมันจะทำให้แบบมันอาจจะมีช่องว่างเล็กๆนะคะ จริงๆอ่ะมันไม่เกี่ยวหรอกอาชีพไหนมันก็สามารถไปด้วยกันได้ ถ้า